มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตั๊ก ศิริพรให้ถูกเต็มๆเลขธูปตรงเป๊ะเลยค่ะ ผลรางวัลสลากกินแบ่งประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ รางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 981417 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 242 และ 287 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวเลขที่ออกก็คือ 542 แล้วก็ 002 นะคะ ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกก็คือ 61 ล่าสุดนะคะ ตั๊ก ศิริพรได้โพสต์ภาพเลขบนธูป 417 ที่ก่อนหน้านี้ตั๊กได้นำมาโพสต์ แล้วก็แบ่งปันโชค ให้กับแฟนๆได้ชมกัน ขณะที่เดินทางสักการะบูชา องค์พญาศรีสัตนคราช แล้วก็ผลลอตเตอรี่ออกมาตรงแบบเป๊ะๆค่ะ ซึ่งหลังจากลอตเตอรี่ออกมาเจ้าตัวก็ถามว่าถูกกันไหมจ๊ะ นี่แม่ตั๊กให้ตรงๆเลยนะเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ